สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel นะคะ ก็วันนี้เรามีภารกิจกับเสี่ยเน็กมาซื้อเหล็กทำโรงรถที่บ้านเนาะก็ ติดฟัน ก็นันอะมาคือว่านันมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนาะตอนนี้นันก็ไม่ได้เอาเจไอติมมานะนันอยู่ในรถนะคะ ตอนนี้ก็เราเอารถ10 ล้อของเรามาเนาะก็เนื่องจาก เหมือนที่ทุกคนรู้เนาะทุกคนโควิดมาระบาดใช่ไหมคะนันก็เลย ไม่ได้เอาเจไอติมมาเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเนาะพอเข้าพาเราพาเขาเดินไปไหนเงี้ยเขาก็จะใส่หน้ากากเหมือนเราไม่ได้นะคะ ก็ ฝากถึงทุกคนก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้นันอยู่ที่โรงเหล็กนะคะ นันมาเอาเหล็กเนาะก็เนื่องจากนันจะทำโรงรถวันที่ 12 นี้นะคะ ก็คือพ่อก็ไปดูนะคะว่าได้วันทำวันที่ 12 เนาะก็คือ นันก็เลย มาติดกับช่วงสงกรานต์ไงทุกคนก็10วันนี้วันที่ 10ใช่ไหม10 11ก็เนื่องจาก ร้านเหล็กอะร้านสุขสันต์เหล็กอะเส้นนอกเมืองฝั่งนั้นอะมันปิดวันที่ 11 ถึง 15ไงคะทุกคนก็เลยวันนี้ ก็เลยเมื่อเช้าพ่อได้มาเดินวัดกับเสี่ยเน็กนะคะ กับ พ่อเจ๊ไอติมเนาะก็มาเดินวัดโรงรถให้นะคะ ก็ วัดเหล็กวัดอะไรก็เลยพากันมาซื้อวันนี้เลยนะคะ ทุกคนดูก็วันนี้เป็นตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2กว่าแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้ามาคือเดินถามเหล็กอะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรอะ เวลาเราคิดจะทำอะไรตลอดเลยอะเวลาเราคิดจะทำอะไรก็คือ เหล็กแพงมากก็คือเห็นพี่เนกว่าจากเส้นละที่แกซื้อได้อ่ะ209 บาทอะไรประมาณนี้มันก็จะขึ้นเป็น290เนาะ เออ ดูเสี่ยเน็กได้เมียฝรั่งนะคะ ทุกคน <laughs> ก็นั่นแหละเนาะเราก็ได้มาเดินถาม3-4ร้านแล้วนะคะ ทุกคนก็ประจบที่ เราซื้อเหล็ก ที่สีโชตนะคะ ดูโฮมแล้วก็ไปดูมาแล้วนะคะ มันแพงก็ ซื้อเหล็กที่สีโชตเสร็จแล้วก็มาเข้าไทยวัสดุเนาะซื้อพวกเดินสายท่อไฟหลอดไฟอะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้ของก็อยู่ข้างหลังรถเสร็จแล้วเนาะเราก็ไปสั่งสันไทยนะสั่งสันไทยก็หมดประมาณ 18,000นะคะ18,000กว่าเนาะ18,000นิดๆนะคะ ก็ซื้อเหล็กหมด 20,000นะคะ ทุกคนก็จากที่พ่อประเมินว่า เมื่อเช้าพ่อประเมินว่าทำโรงรถน่าจะประมาณ 40,000แล้วก็ทำกำแพงกับฝั่ง ประตูเนาะพอดีงานนันน่ะนันกับเซเน็กอะมีงบทำโรงรถอยู่100,000นะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่า100,000เนี่ย มันจะพอหรือเปล่านะคะ ทุกคน ก็ต้องรอดูเนาะ ก็ถ้ามันไม่พอยังไงก็เอาแค่ให้ได้โรงรถนะคะ ประตูก็อย่าเพิ่งทำกำแพงก็อย่าเพิ่งทำเนาะไว้มีตังค์แล้วก็ค่อยต่อเติมไปทีละนิดนะคะ ทุกคน ก็ช่วงหยุดสงกรานต์ก็ไม่ได้นันกับเซเนก็ไม่ได้จะไปนะคะที่จริงอ่ะนันมีแผนว่าอยากพาลูกไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวระยองเนาะพอดีแม่อ่ะ พอดีพี่สาวนันเนาะ เออ นั่นแหละ ก็เหมือนกับป้าเจ๊ติมแล้วก็อยากเจอเจ๊ติมนะคะ แต่ไม่รู้ว่าป้าเขาได้กลับหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เนาะโควิดช่วงเนี้ยมันระบาดเยอะมากนะคะ ก็เนื่องจากมีโควิดนะคะ เราก็สงกรานต์นี้เราก็อยู่บ้านนะคะ ทุกคน ก็คือหลังจากที่เมื่อเย็นนะคะ ผู้ใหญ่บ้านนั้นเนาะก็ประกาศว่าถ้าลูกแบบลูกหลานหรือพี่น้องใครมาจากกรุงเทพหรือมาจากไหนก็ไม่ต้องกักตัวแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องกักตัวแล้วเนาะ เออ นั่นแหละ แต่ยังไงเราก็กลัวอยู่ดีเนาะโควิดนะทุกคนไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ <laughs> ก็ดูนะคะ ตั้งแต่เช้ามาคือนันเพิ่งได้กินน้ำแก้วนี้แก้วแรกเลยนะทุกคน ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะคะ ทุกคนเราก็ซื้อเบอร์เกอร์มาเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะเบอร์เกอร์ก็พ่อบอกว่าบ่นหิวกินข้าวนะคะ ซื้อมาก็ไม่กินนะแล้วก็ส่วนมากมีแต่ของเปรี้ยวค่ะมะยมมะม่วงว่ากันไปคนท้องนะคะ ท้องแตกค่ะ ทุกคนไม่ใช่ท้องอะไรนะ ท้องแตก ก็โอเคค่ะ ตอนนี้ได้ให้ดูบรรยากาศรอบๆข้างโรงซื้อเหล็กของเราเนาะนี่ก็บรรยากาศรอบๆนะคะโรงซื้อเหล็กของเราเนาะก็จะมีแต่เหล็กเป็นส่วนมากนะคะ ก็คือตอนที่เราอยู่ในไทยวัสดุไงทุกคนพ่อก็ได้โทรมาที่นันซื้อเหล็กในไอ้ร้านเหล็กสุขสันต์เนาะได้โทรมาสั่งเหล็กไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็คือสั่งเสาเนาะนันสั่งเสาซื้อเสาแล้วก็ซื้อเหล็กด้วยนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้พ่อก็ลงไปจ่ายตังค์อยู่นะคะไม่รู้ว่า จะหมดไปสักเท่าไหร่นะจากงบที่ว่าตั้งอยู่40,000นะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณเกินงบนะคะ ทุกคนก็ซื้อของที่ไทยวัสดุเมื่อกี้ก็หมดไป5,000กว่าเนาะ5,000บวก20,000บวก18,000แล้วก็ไม่รู้ซื้อเหล็กตอนนี้ไม่รู้ซื้อหมดเท่าไหร่นะคะเนาะทุกคน ก็งบ100,000น่าจะไม่พอหรอกมั้ง <laughs> ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะนี่เราก็เอาเจ้า10 ล้อมานะคะ พี่ชายเจ้าชาไทยนะคะ ทุกคนก็ดูนะคะ รถเราก็มีประมาณนี้เนาะก็พ่อเพิ่งมาจากตลาดเนาะก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดรถนะคะพวกของพวกขวดแบรนด์อะไรก็ยังอยู่เนาะนี่นะคะ ภายในรถนั้นก็ไม่มีอะไรมากค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินของเราเองนะคะ ทุกคนเพิ่งกินไปได้3 คำก็ให้ดูข้างๆนะคะ ทุกคน วันนี้นันมีภารกิจมาเสียตังค์ค่ะ เสียตังค์แต่ได้ของก็ยอมนะยอมที่จะเสียตังค์แล้วมีของนันไม่เลือกที่จะมีตังค์เก็บ แต่ไม่มีของไม่ได้อะไรเป็นของตัวเองสักอย่างนั่นคือเขาเรียกว่าอะไร ไม่นิยมแบบนั้นเนาะ ก็คือได้ของยอมเสียตังค์ค่ะ เพื่อที่จะได้ของนั้นมาเป็นของของเราเนาะทุกคน เออ เราก็ได้ทำโรงรถ ถ้าทำโรงรถเสร็จก็หมดเสร็จภารกิจนะคะ ถ้าทำโรงรถเสร็จก็คือเป็นช่วงที่เก็บตังค์นะคะ เก็บตังค์พาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวบ้างนะคะ ทำงานมาก็เหนื่อยแล้วนะคะ ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันก็ให้รางวัลกับชีวิตตัวเองบ้างเนาะ ก็คือพาลูกไปพักผ่อนไป รอให้โควิดมันหายก่อนนะทุกคน ก็คือนันก็มีแพลนว่าอยากชวนเสี่ยเน็กไปพักผ่อนที่ระยองอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ระยองก็น่าจะไปเที่ยวใกล้ๆบ้านที่เราอยากไปอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ แต่ก็โควิดนะทุกคน ใครๆก็กลัวใช่ไหม ก็นั่นแหละ ก็เลยคือสงกรานต์นี้ก็คืออยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนเนาะ หยุดงาน ก็คือพ่อก็ได้เดินมาเมื่อเช้าเนาะ ว่าเพราะว่าสงกรานต์เนี้ยปกติครอบครัวนันอะคือจะมีแพลนไปวัด ไปเที่ยวไปอะไรเหมือนที่ทุกคนมีแพลนกับครอบครัวเนาะ แต่ว่ามันติดช่วงโควิดไงทุกคน ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ต้องไปไหนนะคะ ก็อยู่บ้านเนาะ ก็สบจังหวะที่นันทำโรงรถพอดีเนาะ ก็คือใช้โอกาสนี้ทำโรงรถนะคะ ก็รอพ่อนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถนะคะ ตอนนี้หิวมาก หิวข้าวมากเลยอะทุกคน หิวหิว ทุกคนคะ อุ้ย กล้องหลุด นี่ก็ท่อขึ้นมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นโมจิของแถมนะคะ ใช่ไข่เค็มเนาะ ก็ซื้อเหล็กไป ซื้อเสา 6 คูณ 2 นะคะ ซื้อก็ประมาณ 6,200 เนาะ เออ ค่า 40,000 น่าจะหมดแล้วแหละ ไม่รวมค่าลงค่าแรงก็ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้พ่อก็กำลังไปขึ้นเหล็กอยู่นะคะทุกคน ดูนะคะ บรรยากาศ พี่ชายของเจ้าชาไทยนะคะ <laughs> พ่อคือ ก็สำหรับคลิปช่องนี้นั้นก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นันแม่ไอติมด้วยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมจะข้ามโฆษณานั้นนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทุกคนพาทุกคนมาดูเนาะว่าวันหนึ่งนั้นวันนี้นันทำภารกิจอะไรนะคะ มาซื้อเหล็กกับเสี่ยเน็กหรือว่าไปไหนบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย